ปาเพื่อให้แม่ไปดูว่าหนูจะต่อโมเดลด้วยแหละ นี่โมเดลต่อโมเดลด้วย
อ้าวแล้วสรุปลูกจะไม่ไปกินข้าวกับพ่อกับแม่ใช่ไหม
ไม่ไปวันนี้หนูจะเล่นโมเดลทั้งวันเลย
ไม่ไปแน่นะ
ไม่ไป
อยู่คนเดียวนะ
ใช่อยู่คนเดียวแม่เราใครจะอยู่กับหนูอ่ะ
อ้าวก็แม่ถามว่าจะไปกินข้าวกับพ่อหรือเปล่า
หนูไม่กินหนูอยากเล่นโมเดลมากกว่าไง
อ่ะอ่ะงั้นแต่แม่หิวงั้นแม่ไปกินข้าวกับพ่อก่อนนะ
ได้
งั้นต่อไปนะแล้วต่อแล้วก็เก็บด้วยรู้เปล่าบ้านเราใหญ่ไม่มีคนทำ
ได้ทำไมแม่ไม่จ้างคนใช้อ่ะ
แม่ไม่มีตังค์ลูก
แค่แม่จะแปลงเพศแม่ยังไม่
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวแม่ต้องไปอาบน้ำก่อนแป๊บนึงนะเก็บด้วยล่ะ
ได้ ได้
บ๊ายบาย
สนุกจังเลยต่ออย่าง นี่ไงต่ออย่างนี้แล้วก็ต่อ ไม่ใช่ ต่ออย่างนี้เหรอ
ไปนะ เป็นเงี้ยวกันดีกว่าว่า
เงี้ยไม่เอา
เฮ้ยทำไมวะ
เราจะต่อโมเดลอ่ะ อ้ายค่ะ
โอ้ลอกว่ะเอ้ย
โอ้ยเราจะต่อโมเดลไปเลยเราจะเล่นโมเดล
ขอดูเลยเลย
เนี่ย
เฮ้ยเป็นเงี้ยวดีกว่าเฮ้ย
เงี้ยวอะไรเราไอ้บ้าไอ้บ้าไม่เล่นอ่ะ
มึงลอกว่ะมึงลอกว่ะ